เหมือนจะเงียบสนิทเลยครับ ไต่ภูเขาไปแล้วครับ ริ้วขบวนทำไมช้าจังครับไหลช้าช้ามากครับ เมื่อกี้ยังได้ยินเสียงเร่งเครื่องกระหึ่มเลยครับ ตอนนี้ทำไมมาเงียบๆครับเหมือนปล่อยไหลออกมา อุ้ย ปลายแถวเหมือนจะช้ามากครับ ยังอยู่ในอุโมงค์นะครับ ขบวนเจ็ดเก้าศูนย์นะครับ ลั่นลั่นมาเลยครับอัดสต็อปนะครับลากมาครับ ส่งแล้วครับ น่าจะกำลังอ๋อทางหลักครับ ทางหน้านี่จำกัด ในความเร็วสีมากครับ เฮ้ย เฮ้ย เหมือนจะเงียบสนิทเลยครับ และก็เมื่อกี้ตอนนี้ผมถ่ายคลิปอยู่ๆไฟหน้าดับไปเลยครับเสียงเครื่องเงียบไปเลยครับ เมื่อกี้ยังได้ยินเสียงเร่งเครื่องกระหึ่มเลยครับ ตอนนี้ทำไมมาเงียบๆครับเหมือนปล่อยไหลออกมา ขบวนเจ็ดเก้าศูนย์นะครับ ทำขบวนโดยรถจักร จี อี ครับ ไม่รู้เป็นอะไรอีกครับเดี๋ยวมารอลุ้นกันครับ ปล่อยไหลมาแบบ นิ่งๆเลยครับ โอ้ดับไฟแล้วครับ อยู่ที่หน้าอุโมงค์นะครับรถไฟช่องเขาครับ น้ำร้อนอีกหรือไม่ก็ไม่แน่ใจครับเพราะส่งขึ้นเนินมาด้วยครับเมื่อกี้ครับ ตั้งแต่เนิน ออกจากสถานีรถวิบูลย์ครับขึ้นเนินไต่เนินมาเรื่อยๆครับจนมาถึงตรงนี้ เร่งเครื่องเลยครับ เร่งรอบอยู่ครับตอนนี้ครับ มาแล้ว สวยงามมากเลยครับภาพมุมนี้ครับ คันนี้เป็น จี อี เค ครับ สี่สี่หนึ่งหนึ่งครับ เข้าอุโมงค์แล้ว เป็นตู้เปล่านะครับจาก หาดใหญ่ครับ เคลมาเลเซีย น่าจะเอาตู้ไปกระจายที่ชุมทางมาทุ่งโพครับ แล้ว มาดูรถสินค้าครับขบวนเจ็ดเจ็ดแปดนะครับกำลังไต่ภูเขาขึ้นมาครับ เสียเวลาไปไล่ร้อยนาทีเลยวันนี้ครับมาช้า ปกติจะมาผ่านตรงช่องชง ไกลลุงเลยนะครับตรงกลางดึกนะครับ วันนี้ก็มาจากเที่ยงแล้วครับ ทำกับวันเดินรถจักร จี สี่ สี่ห้าสามศูนย์ครับ ใส่ภูเขาไปแล้วครับ กำลังจะเข้าสถานีรถไฟ ช่องเขา ตู้เขียว เขียวคลีนครับสวยๆเลยครับเรียงมาครับ แล้วก็ วิ่งในเส้นทางธรรมชาตินะครับเขียวๆเลยครับ อย่างรถจักรอยู่ในพุ่มนี้ครับเดี๋ยวให้ดูท้ายริ้วขบวนครับ น่าจะยี่สิบแคร่บรรทุกตามกำลัง ซูมให้พี่น้องได้ดูครับ นี่ รอมาด้วยครับน่าจะรอที่เจียมาจากหาดใหญ่ครับ เพราะหาดใหญ่ก็มีเครื่องเจียล้อครับ เครื่องล้อ อู้ อู้มีของฝากมาจากหาดใหญ่ครับพ่วงท้ายมาครับ คุณปูจีครับ สุดอีกแล้วครับคลิปนี้ครับ เดี๋ยวมีโอกาสนี้เราจะตามไปดูที่ทุ่งสงครับปูจีครับ น่าจะไปบางซื่อครับ โอ้โห ทีเด็ดอยู่ท้ายขบวนอีกแล้วครับ โอ้โห กระบะกับกระบะครับเกือบประสานงานครับ เอา ริ้วขบวนทำไมช้าจังครับไหลช้าช้ามากครับ อยู่สนิท เดี๋ยวเราตามไปดูกันครับ ที่หน้าสถานีรถไฟช่องเขาครับเกิดอะไรขึ้นครับ ไม่แน่ใจเกิดอะไรขึ้นครับ มาหาไม่ทัน เดี๋ยวดูทีเด็ดท้ายขบวนครับ เสียงลั่นมาแล้วครับ วันนี้ถ่ายวันที่แปดพฤษภาคมนะครับ ในคลิปนี้ เสียงที่ได้ยินนี้จะเป็นเสียงรถจักรของขบวนเจ็ดเจ็ดแปดนะครับเป็นรถสินค้าครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า จะมีตู้สินค้าตู้อะไรบ้างครับกำลังขึ้นเนินช่องเขานะครับก่อนเข้าอุโมงค์ครับ เจี๊ยบเสียงนี้ลั่นมาเลยครับกระเฮิมมากครับ นายเร่งเร่งหมดเลยนะครับรถจักร ต่อด้วยตู้ ไทยเบฟ ตัวนี้เป็นแคร่ไทยนะครับเดี๋ยวให้ดูความแตกต่างระหว่างแคร่ไทยกับแคร่มาเลเซียครับแคร่ไทยจะ ขนาดพอดีพอดีครับ อุ้ย ปลายแถวเหมือนจะช้ามากครับ จี ไหวหรือเปล่าจี เสียงเงียบไปแล้วครับบจสครับ ยังอยู่ในอุโมงค์นะครับ